สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วรานะคะ กับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาค่ะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ มาดูกันค่ะว่าการงานการเงินความรักและสุขภาพของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะมาทำนายนะคะแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เกิดในแต่ละวันเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะ ในเดือนที่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ดวงชะตานะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่เนี่ยก็บ่งบอกว่าในใจเนี่ยเรายังมีความคิดแล้วก็วิตกกังวลอยู่นะคะ ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ มันมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ แต่อาจารย์ก็ต้อง แนะนำไปนะคะว่าไอ้นี้ สิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เรากำลังเครียดอยู่อะไรอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะ ก็อยากให้อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปวิตกกังวลนะคะ หรือว่าคิดไปล่วงหน้าแล้วก็มาทำให้เราเครียด แล้วก็มาส่งผลกับครอบครัว นะคะ ก็จะทำให้ ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีความเครียดเข้าบ้านได้นะคะ เพราะไพ่ที่เสียเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจ มันเป็นความคุกรุ่นที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วออกมาในเรื่องของการเอาแต่ใจอารมณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบเนาะไปที่รอบข้างนั่นเองนะคะ ครอบครัวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้โดยรวมจริงๆค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ก็จะมีอะไรที่คือถ้าเคยทำอะไรอยู่แล้วนะคะ มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะดีขึ้นนะคะ เคยนับ1นะคะ 0 1 2 3 เคยเริ่มอะไรไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น แสดงว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเราจะเห็นผลจากสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ก่อนหน้า นะคะ ไม่ว่าจะลงทุนลงแรงหรือทำอะไรไว้นะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะดีขึ้น หน้าที่การงานธุรกิจต่างๆนะคะ ก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีติดต่อการสื่อสารอินเทอร์เน็ต สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ Facebook Instagram หรือว่า YouTube อะไรก็ตามนะคะ ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แสดงว่าในเดือนกันยายนเรื่องของการงานนะคะ ที่คุณกำลังพัฒนาต่อยอดมานะคะ ส่งผลและเห็นผลค่อนข้างชัดนะคะ ถ้าใครหางานอยู่อะไรอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีคนแนะนำนะคะ แนะนำงานหรือแนะนำเงิน แนะนำธุรกิจ แนะนำการลงทุนหรือช่องทางรายได้นะคะ เข้ามาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกันยายนในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่อนข้างรุ่งเลยทีเดียวนะคะก็ถ้ามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาก็อยากจะให้คว้าเอาไว้นะคะทำไปก่อนคว้าไว้ก่อนเอามาต่อยอดก่อนลองมาจับทำดูอะไรแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไพ่ที่เสียเนี่ยมันเป็นลักษณะของ ความคิดมากกว่าความระแวงเอ๊ะมันดีไหมไม่ดีชั่งใจนู่นนี่นั่นความคิดวิตกกังวลยังอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเราคิดแล้วเราเครียดไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นหยิบมาก่อนคว้าโอกาสมาก่อนนะคะแล้วลองดูลองมาศึกษาดูลองทำดูหรือลองอะไรดูไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะแต่อย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะคะเพราะมันมีลักษณะการที่แบบ เครียดไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะแล้วถ้าอะไรที่จะต้องลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่ต้องใช้อะไรที่เป็นงบเยอะๆนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ค่อยๆเริ่มก่อนนะเพราะว่ามันมีลักษณะของ อยากเสี่ยงด้วยอยากลุ้นด้วยอยากลงทุนด้วยอาจารย์ก็จะแนะนำตรงนี้ตรงที่ว่าไม่อยากให้เราเนี่ย ลงตูมเข้าไปเลยนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรที่ ได้อย่างที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ค่อยเป็นค่อยๆไปแต่ทิศทางดีนะคะในเดือนกันยายนทิศทางเนี่ยดี แต่อยากจะให้ค่อยๆเริ่มเป็นค่อยๆไปเพราะว่าไพ่ ในเรื่องของ ตัวคลุมนะคะหรือว่าสภาพโดยรวมหรือว่าบทสรุป ของในเดือนกันยายนมันยังไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือว่าเราคาดหวังไว้อยู่เพราะฉะนั้นแสดงว่าควรจะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะ โดยรวมโดยสภาพโดยรวมเลยนะของเดือนกันยายนภาพรวมของเดือนกันยายนค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของครอบครัวเนาะครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีความเหนื่อยเข้ามานิดนึงนะคะที่เราจะต้อง เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วเราทำให้เราเนี่ย ต้อง ลงแรงอ่ะเพราะมันเป็นลักษณะของการลงแรงนะคะลงมือทำลงแรงเอาแรงเข้าไปทำนะคะเราจะต้องเข้าไปเหนื่อยกับมันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ก็คืออาจจะต้องทำให้เราแบบนี้ก็ทำให้เราแบบเหมือนเหนื่อยเข้าไปนะต้องเดินทางนะคะมีการต้องเดินทางเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ก็อย่างที่บอกไปเนาะก็เติมกำลังใจเข้าไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในทุกเดือนเนาะในเดือนตุลาคมก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะเพียงแต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะในเรื่องของการเงินนะคะจริงๆก็ยังไปได้อยู่นะคะยังไม่ได้ สะดุดติดขัดหรือมีปัญหาอะไรที่ชัดเจนมากนักนะคะแต่แค่เหนื่อยเท่านั้นเองนะคะก็คือว่ามันไม่ได้มาง่ายๆเราจะต้องแบบลงแรงลงมือทำนะคะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเข้ามานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเนาะไม่ได้เสียอะไรไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเตือนเป็นพิเศษนะคะก็ขอให้วางแผนให้ดีละกันนะคะเพราะว่ามันติดอยู่อย่างเดียวเองก็คือว่าบางทีเราอยากจะทำอะไรแล้วแบบอย่างเช่นนะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ อาจจะมีคนมาขอยืมเงินโดยให้ดอกเบี้ยนะพูดง่ายเหมือนเราแบบให้กู้เนาะแล้วเราหวังดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเราอ่ะจริงๆอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะเราไม่ได้เดือดร้อนเลย แต่ว่าเงิน แต่อยู่ดีๆเราก็ทำตัวเองให้การเงินของเรามันเหนื่อยซะอย่างนั้นก็คือเราพอถ้าเกิดเราให้คนอื่นเขายืมไปอ่ะเราก็ต้องไปตามทวงใช่ไหมพอทวงเสร็จเราให้เขายืมไปเสร็จเราก็กลับมาเครียดอีกนะเพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าเราเป็นคนแบบพอ ปฏิเสธไม่ได้เนาะปฏิเสธไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็ ให้ไปเสร็จกลับมาเครียดและอะไรอีกประกอบกับว่าเราก็อยากได้ดอกหรือว่าอยากได้มีรายได้หลายทาง เราก็มันมีความที่เราอยากได้ดอกเบี้ยตรงนั้นเกิดขึ้นใช่ไหมทำให้มันก็เลยสัมพันธ์กันไปหมดอย่างนี้เป็นต้น ถ้าจะทำอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าจะทำลงทุนอะไรแบบนี้นิดเดียวนะคะอย่าให้กระทบกับภาระค่าใช้จ่ายหรือว่า เงินทุนของครอบครัวนะคะหรือว่าไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามมีอะไรเข้ามาไม่ชอบมาพากลนู่นนี่แล้วเราทำให้เราคิดวิตกกังวลสงสัย นิดเดียวนะคะลองศึกษาก่อนดูไปก่อนตัดสินใจก่อนนะคะถ้าตัดสินใจแล้ว ให้ลงนิดเดียวนะคะในเรื่องของความรักคู่ครองนะ จริงๆอ่ะไพ่ค่อนข้างเด่นสำหรับคนโสดว่ามีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจหรือไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวมาชอบเราอย่างเงี้ยหรือว่าเราอ่ะไปชอบคนที่มีเจ้าของนะคะก็คือมันจะมีพัวพันลักษณะของความเป็นมือที่3ด้วยนะคะเราไปเป็นมือที่3เขาเขามาเป็นมือที่3ของเราแบบนี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนนะแล้วเราก็ถูกใจด้วยถูกตาต้องใจชอบด้วยนะคะแต่มันสร้างมาซึ่งความเครียดและความทุกข์ในอนาคต นะอันนี้ก็ระมัดระวังละกันแล้วก็ตัดสินใจกันนะคะเพราะอาจารย์ก็ ทำนายไปตามหน้าไพ่เนาะ ในเรื่องของคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะมันจะมีแค่ของความแบบ ความหวาดระแวงความคิดไปเองเพราะมันเป็นความวิตกกังวลคิดไปเองนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเลยนะมันเข้ามาแล้วนะคะแล้วเราก็แบบ เนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันแสดงว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าความคิดไปก่อนวิตกกังวลเครียดล่วงหน้า นะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าทะเลาะกันในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือเราไปเครียดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะอาจารย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะดูไปก่อนอะไรที่เราแบบว่า พิสูจน์หรือว่าให้เวลานะคะหรือพูดคุยกันไปก่อนนะคะคือบางทีมันจะมีเข้ามาในช่วงของจังหวะของชีวิตอะแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้สำหรับคนที่มีความรักที่แข็งแรง ก็ไม่สนใจอะก็มีเข้ามาก็มีสิฉันแบบ มนุษยสัมพันธ์ดีอะไปที่ไหนก็อัธยาศัยดีมีคนรักคนชอบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราไม่เปิดทางให้เขาเข้ามาเพราะนั้นมันก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาครอบครัวแต่บางทีอะมันก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันทำให้คู่ของเราอะ คิดวิตกกังวลหรือว่าระแวง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะที่เกิดวันศุกร์ค่ะก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเติมกำลังใจนะคะแล้วก็อะไรที่เตือนนะคะก็นำไป ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ป้องกันนะคะ การทำนายนี้จะได้มีประโยชน์นะคะ เพื่อที่จะไม่อยากให้ทุกคนกลัวนะคะ แต่อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่รู้ดวงแล้วนะคะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตดำเนินชีวิตของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์วราด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ